สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้ full day แล้วนะ day นะครับไหนให้เพื่อนได้ดูนะวันนี้ฝรั่งก็มากันครั้งเดียว นี่ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่เห็นนะ นู่นนะครับ ก็น้องทราย ก็แม่จะดีก็ไปทางนู้นนะ น้องทรายมองคุณแม่มาแล้วนะน้องทรายโผล่หัวมาแล้วดู คุณแม่รอน้องทรายอยู่ตรงนี้นะ น้องทรายมาแล้ว โจมัว เอ๊ะเราแต่นี่นะอุ้ย มาหาคุณแม่แล้วนะ เดี๋ยวไปเรื่อยเลยทรายนะ เนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้โห ก็จะลงอย่างนี้จะเดียวเลยวะเฮ้ย แม่ก็กินไปเลยนะครับน้ำหมวย อีก็ลงมาข้างล่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝรั่งก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนเห็นไหม เนี่ยนะ อะไรก็วนแล้วผ่าเบอร์อย่างนี้ ใช่เลยนั่นแหละพี่นี่แหละ อยู่กับพี่อยู่ ได้ยินเสียงหมาไม่ได้ เป่าฟรีเป่าปีเดียวเว้ยเป่านกหวีดอีกแล้วบอกอีเป่านกหวีดทุกวันนะ อุ้ย 我哎那把的，咱们家没我靠提个这个雷耶，我来不家的，我来不家，我来不家的呢，我朋友都那那个的，原来我的单位的，能切吧你，ไปให้ไปได้เชฟนี่เนี่ย มันลงตัวกันนะอยู่นั่นอีกสองเชือกอยู่นู้นนะ เห็นไหม นะ เฮ้ยเลยเนี่ย วันนี้ก็ลอง ที่ฝรั่งมา ชมข้างล่างนะครับพี่ เพื่อนทุกคนนะ ควานแต่ละคนนั่นน่ะ นี่ เฮ้ย ฝรั่งก็ลงมาดูกันแล้วนะ นี่ไกลเลยบ้าแล้ว ขนาดไกลบ้าขนาดนี้ควายช้างมันจะเหลือไหมอ่ะ เออ แต่ละคนอ่ะ
ทำไมป้าให้คนคน คนดีๆไม่มาวะ
เออ มีแต่คนรั่วๆถ้าไม่รั่วไม่ได้
อย่างรั่วอย่างเงี้ย
อืม ลงมาดึงมือกันลงมาแล้วนะครับ ยังไงขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอคลิปใหม่นะครับไปแล้วบ๊ายบายครับ แบบโมแล้วเนาะ <laughs>